วันนี้นะครับผมมีพระปิดตา3องค์มาให้ดูนะเป็นพระปิดตาของจังหวัดปทุมธานีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูองค์แรกกันนะฮะ องค์แรกนะเป็นพระปิดตานะฮะ พิมพ์ทรงปั้นกดนะฮะ เป็นเนื้อผงสีดำนะฮะหรือผงใบลานพุทธคุณนะฮะผสม ผงอิทิเจนะฮะผม องค์แรกนะเป็นพระปิดตา ของหลวงพ่อบุญเทียม วัดลาดหลุมแก้วนะฮะ หรือที่เราเรียกกันหรือที่เรารู้จักกันใน รุ่นพระปิดตากระโดดบาทนะครับผม เพราะว่าจากชื่อที่เรียกนะครับผม ว่ากระโดดบาทนั้นก็คือหลวงพ่อได้ปลุกเสกนะจนปิดตา ท่านได้ กระโดดออกมาจากบาท ที่ท่านปลุกเสกนะก็เลยเป็นที่มาของ รุ่นนี้นะครับผม องค์ที่สองนะครับผมเป็นปิดตา ลอยองค์นะครับผม ด้านล่างฝังตะกรุดนะฮะ2ดอกนะครับผม นี่คือปิดตาหลวงปู่เทียนนะฮะวัดโบสถ์นะฮะสามโคก สร้างปี 2509 นะปี 2509 นะครับผม เป็นพระผง เรียกว่าพระผงผสมผง 12 นักษัตรก็ว่าได้นะฮะ ก็ได้รับความนิยมนะฮะในขณะนี้ก็ราคา ก็เริ่มแพง ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าด้วยความหายากและก็ด้วยพุทธคุณนะฮะ องค์ที่3นะจะเรียกว่าเป็นเครื่องรางก็ได้นะครับผม สำหรับบางท่านก็อาจจะดูแปลกตานะแต่สำหรับคนปทุมนะก็จะดูชินตามากเลยนะครับผม เป็นลิงนะฮะ หรือหนุมานนะฮะ ปิดตานะที่พื้นที่เขาก็จะเรียกว่าลิงลมนะครับผม สร้างโดยนะฮะอาจารย์ เล็กเสนนะครับผมเป็นพระ กัมพูชานะผมที่มา อยู่ที่ วัดบางขันนะปทุมธานีนะตรงคลองหลวงนี่นะครับผม ก็สร้างประมาณปี 2521 นะฮะสมทบทุนสร้างแท้งน้ำที่วัดนะครับผม ก็เป็น เนื้อ ผงผสมว่านนะครับผมแล้วก็ปิดทองเต็มองค์นะฮะ ก็ถือว่าเป็น พระ ปิดตาเมืองปทุมนะที่บางท่านอาจจะรู้จักแล้วนะแต่สำหรับพื้นที่อื่นๆอาจจะยังไม่รู้จักนะครับผม